อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื่อนี้ก็มาค้นเข่าอถทําอิดหลังจากที่เขาปั่นแล้วกองทําอิดเนาะคนอ่ะอันนั้นได้จักสอบกองเนี่ยได้จักสอบว้าวตัวล้วลินว้าวแท้ว้าวแท้ว้าวแท้ลอยหาสอบลอยหาสอบอ่าแต่ว่ากองทำอิดมันลอยหาสอบเนาะ กำลังเริ่มคน้นใช้รถไห่เนาะเพราะว่ารถไห้เข้า,าได้ทางลมทางลมไป,ไป ไลยเทียวยูเฟอร์ซิมัดเนาะลอยหาสอบเือละสิบสองสอบเนาะเทียวนึงคนใส่รถใหญ่ว่ารถใหญ่เขาบม่ได้เนาะท่านผู้ชมเป็นทางขี่ต้มนเนาะเจักเทียวเลยมิวมิวจักเทียวเลยซ้ำเลยเนาะสี่กับประมาณห้าสิบสอบเนาะไป ยังไลยเติบพี่น้องยังอีกประมาณห้าหกเที่ยวทูทางนั้นยังปั่นอยู่ยังอีกกล้องหนึ่งทางนี้ก็บคนเมื่อน้ำเนาะเพรว่าเขาเดินทางไกลนะทัพสมเนาะจากในหาบนที่เขาจะคนเมื่อแมนประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรเนาะ อ่ะห้าแบ่งเห็ดเป็นจุเนาะจุละสามเมื่อยแลเพราะคนขับรถตอนนี้ครับคนใส่รถไทยเนาะเทื่อละสิบสองสอบนี่นี่นาทิมหนาทิมหนอา,าจุนี่ โอ้เสื่อคนขักเนาะเจอออกซีน้ำตาลจักปีเละจักปีหกปีเลยพี่นอ้องใครแต่ทีมงานเทาไลน์เนาะออกมาสุดนี่เนาะพกชิปขนแต่ว่าแบ่งไปหลายบอลเนาะมีจุหนึ่งกะมัดเด็ดนี่เนาะมัดมัดยังโบแล้วเนะพราะว่าเขาซองส่งอยู่ที่ซองกับคน คนเขาที่ปันแล้ว,ลวจุ่ที่สามก็ช่วยปรณาทิมงานรถปั่นเนาะช่วยสนทบให้งานสนทบคนกับรถปั่นเนาะเพื่อให้มันแล้วไวเนะท่านผู้ชมเนะเาะโูเปอเขาคือเกา่ามิ้วคือเกา่า หลังจากคนตัวนี้แล้วเนาะเอากลับได้ไปนคนอยู่กองนั่นอีกเนาะทางชนเนือ้อไปเลตอนนี้นกำลังปัน่นนอนถ่ายคลิปอยู่พว่าเห็ดเป็นจุอัเนาะเอาเ,ออเห็ดจุที่หนึ่งเป็นจุที่ชองเปลี่ยนคันคน้น quang quang cả nhóm có man sam theo lịch sử cả mất rồi nó sản phẩm khẩu còn ít điều là lọt thâm ít nó ตักชอบ,อบชิบสามช <แ S 1> อบเที <แ S 1> <แ S 2> ่ยว <c ười> ชุด,ดทไายของกองทธอิท

ชอบชุดท้ารจผ่านกันคนกองทมิบีนเนะาะทวาสำเร็จ ก็สิปิดคิปเพียงเท่านี้เนาะขอบใจผู้ที่ข้าเบิงแต่ต้นจนจบเนาะ105สอบเนาะสบายดี